วันนี้วันพระพระจันทร์สวยงามมากเลยนะคะ พระจันทร์สวยงามมากเลย นานมากแล้วไม่ได้ถ่ายพระจันทร์วันในวันนี้ขึ้นสิบห้าค่ำนะคะ ถ่ายพระจันทร์ให้ดูนะคะ สวยงามมากเลยนะคะเพื่อนๆพี่ๆไม่เห็นนานแล้ว <laughs> ไม่ได้ถ่ายนานแล้วนะคะ ลมเย็นดีจังเลยนะคะ เหมือนก็แบบว่า เหมือนลมฝนหรือเปล่า ไม่น่ามีฝนนะ ถ้าเกิดถ้ามีฝนเราจะไม่เห็นพระจันทร์เนาะ ไม่น่าตกอะค่ะที่นี่ พระจันทร์เต็มดวงนะคะวันนี้ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้พี่พลอยด้วยนะคะเพื่อนๆพี่ๆ ค่ะคลิปนี้แค่นี้นะคะ พี่พลอยก็มาถ่ายพระจันทร์สวยงามให้ดูนะคะ เพื่อนๆพี่ๆบางคนก็อาจจะมองไม่เห็นเนาะแต่ว่าที่พี่พี่พลอยอยู่ที่พัทยาพี่แบบเห็นชัดเลยค่ะ พี่พลอยก็เลยอยากถ่ายให้เพื่อนๆดูนะคะ ค่ะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ คลิปนี้บ๊ายบายจ้า